ม Sunny Pirates อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้ววันนี้ ผมก็จะมารีวิวตัวกันอีกครั้งนะครับ ซึ่งตัวที่ผมจะมารีวิวในวันนี้ก็คือ อีกตัวหนึ่งนะครับที่ ค่อนข้างที่จะหาง่าย และสำคัญมาก ตัวนี้เลย ชาร์ลอตเปโลสเปโล อ่านชื่ออ่านยากอยู่นะ ของผมก็สิบดาวเหมือนกันนะครับ ซึ่งตัวนี้จะบอกว่า เป็นตัวที่ ใช้งานได้อีกตัวหนึ่งครับในในระดับ sSs นะครับ เป็นตัวที่ใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ก็คล้ายๆกับไอเนลที่ผมไปรีวิวไว้เมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็ ตัวนี้ก็ใช้งานได้โอเคนะครับ ถ้า ใครไม่มีตัวจะใช้หรืออะไรก็ปั้นๆไว้ได้นะครับ เรามาดู skill ของ เจ้า ชาร์ลอตตัวนี้กันดีกว่า skill หนึ่งก็คือ สร้างลูกกวาดที่แข็งแกร่งนะครับ และใหญ่โต ที่จะเคลื่อน ที่เข้าหาศัตรูนะครับ สร้าง damage จำนวนมากและทำให้ศัตรูครับมีโอกาสเอ่อติดมึนงงด้วยนะครับ ของผมอัพไปเวลแปดสิบก็สร้าง damage ได้ สองพันสามร้อย กว่าๆนะครับ ส่วน skill ที่สองก็คือ สร้างน้ำหวานนะครับ เพื่อทำให้ศัตรูยุ่งเหยิงชั่วขณะนะครับ อันนี้ก็ เอาไว้ล็อกศัตรูนะครับ ซึ่ง skill สองเนี่ยจะมีประโยชน์มากนะครับ ยิ่งเราใส่ speed เจ้าเปโรเปโลเนี่ยไวนะครับ เปิดเกมมาครับ ถ้าเป็นปกตินะครับ เกมนี้ก็คือเวลาเปิดเกมมาส่วนใหญ่ตัวไม่ตีธรรมดาก่อนก็จะใช้ skill สองก่อนนะครับ ซึ่งเจ้าตัวเนี้ยมันจะใช้ skill สองคือ skill ล็อกนะครับ คือเปิดเกมมาปั๊บมันล็อกปุ๊บเลยครับ ถ้าเราไวอ่ะแบบแล้วมันล็อกไวมากนะครับ อัตราฮิตที่มีผูกมัดนะครับ ก็ skill นี้ดีมาก ส่วน skill สามก็ ใช้มันเพื่อสร้างเกราะนะครับสำหรับเพื่อนร่วมทีมทุกคนช่วยให้พวกเขานะครับ ต้านทาน damage ได้จำนวนหนึ่งนะครับ เอ่อดูด หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับของ damage อันนี้คือของผมนะครับเลเวลเอ่อเลเวล skill มันแปดสิบแล้วเนาะก็ดูด damage หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ skill ที่สี่นะครับ มีความสามารถในการฟื้นฟู เอช พี แล้วก็เพิ่มต่างๆนะครับ ก็มันเป็น skill ติดตัวนะครับ อันนี้ก็เพิ่มเลือดเพิ่มเอ่อเกราะเพิ่มอะไรอย่างนี้ไปนะครับ ซึ่งเจ้าเปโรเปโลเนี่ย มันเป็นตัวเรียกได้ว่าเป็นตัว support ที่ดีนะครับ ulti มันก็สามารถช่วยในการ stun ศัตรูได้นะครับ ส่วน skill สองนี่มีประโยชน์สุดๆ ก็คือจับศัตรูตอนต้นเกมนะครับทำให้เราได้เปรียบ skill สามนี่ก็คือเปิดโล่ให้กับทั้งทีมนะครับทำให้ทีมเราถึกขึ้นนะครับ เป็นตัว support ที่ค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวนะครับสำหรับเจ้าเปโรเปโล งั้นเดี๋ยว เราจะไปลอง ดู skill การต่อสู้ของเจ้าชาร์ลอตเปโรเปโลกันดีกว่านะครับ ซึ่งตัวนี้มันตัว support เนาะก็ไม่ต้องเอาด่านโหดมากเอาด่านนี้ละกัน เออ อันนี้อะ โอ้โห ไม่โหดมาก อันนี้โหดนะ เพราะของผมมันแค่กรอบทองเฉยๆครับ มันไม่น่าไหวอ่ะ อันนี้โหดกว่าเดิมเยอะเลยเชี่ยกดอะไรวะเนี่ย เอาเป็นอันนี้ละกันเกาะท้องฟ้า มีไดมอนโจดไม่เอา อันนี้มีพวกลูฟี่ โอ้ย เอาที่มันง่ายๆไม่ได้ไงวะ อันนี้ละกัน อันนี้ เจอด่านที่ไม่ค่อยดีนะครับ อ่า โอเคเอาอันนี้ละกัน อันนี้ดูง่ายอยู่ เออ นี่เจ้าเปโลเปโลสิบดาวของเรา เข้าเกมกันเลย นี่ครับ เปิดมาปุ๊บนี่ครับ มันใช้ skill สองครับในการล็อกศัตรูทั้งหมดนะครับ นี่ skill สามครับ เปิดโล่ครับ อันนี้คือเปิดโล่ให้กับเพื่อนร่วมทีมของเราทั้งหมดนะครับ แต่วันนี้เอามาตัวเดียวไง มันเลยเปิดโล่ให้กับมันตัวเดียว โอ้โห ตีธรรมดาไป ชวบล็อกอีกแล้ว นี่เห็นไหมศัตรูโดนล็อกทุกตัว ล็อกแล้วก็เปิดโล่ให้กับเพื่อนเรานะครับ วันไหนมันจะฆ่าเสร็จวะเนี่ย ulti มันนับดู ulti ulti ปิ้งฮะเนี่ยปล่อย candy ไป stun ทุกตัวนะครับ ดูสังเกต หัวมันจะ stun เนาะ โอ้โห พอแล้ว มันมันฆ่าไม่ได้แล้วอะมันเป็นตัว support นะครับ damage มันจะไม่ค่อยมีเนาะ เอาไว้ support ทีมได้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ซึ่ง เจ้าชาร์ลอตเปโลเปโลเนี่ยก็คือเอาไว้ support ทีมได้ค่อนข้างที่จะโอเคมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่ไม่มีตัวละครเล่นหรือว่าอะไรตัวนี้ก็ค่อนข้างหาง่ายอยู่เนาะ หาง่ายเลยแหละ เพราะช่วงหลังนี้กิจกรรมมันก็ง่ายๆขึ้นเยอะนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ ขอบคุณครับ